สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เช้านี้ทำงานแต่เช้า เพราะว่าสายมามันจะร้อนหรือจะมีฝนก็ไม่รู้วันนี้ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตัดแต่งไอ้นี่แปลงปลูกคาวตอง คาวตองนี่ก็เป็นสมุนไพรนะท่านผู้ชมครับ สมุนไพรอย่างดี เสิร์ชดูได้ท่านผู้ชม แก้โรคอะไรก็มั่ง ส่วนมากทางบ้านผมนะก็จะไปกินกับลาบ กินกับแจ่ว กินกับอะไรได้หมดท่านผู้ชม กินสดๆ บางคนก็ไปปั่นไปคั้นเป็นเอาน้ำมันกิน ตัดแต่งมันให้มันนี่หน่อยท่านผู้ชม มันบางช่อบางอันก็แก่ ตัดแต่งเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรนี่ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้ก็เอามาใช้ใส่พืชผักนี่แหละท่านผู้ชม วันนี้ก็ครึ้มๆนะ รู้สึกจะครึ้มๆ เหมือนว่าจะมีพายุมาอีก เมื่อวานนี้ก็เขาเตือนว่าแผ่นดินไหวที่อำเภอพร้าวนะ ที่ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว ก็ติดตามสถานการณ์ท่านผู้ชม แต่นี่ก็อะไรเครือข่ายของโทรไอ้นี่นะ มือถือ กสทช. เขาให้เตือนภัยนะ เตือนภัย แต่ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่สามารถเตือนภัยล่วงหน้าได้นะ มันก็ต้องรอให้เกิดเหตุก่อนแล้วก็ถึงจะเตือน ไม่มีใครสามารถที่จะเตือนภัยล่วงหน้าได้ว่ามันจะไหวที่ไหนนะ ถ้าเตือนภัยล่วงหน้าได้ก็จะมีการเตรียมการที่ไม่ต้องได้สูญเสียอะไรมากนะครับ แต่ก็ดี เกิดเหตุไปเมื่อไม่นานแป๊บเดียวนะ ก็ กสทช. ก็ให้แต่ละบริษัท แต่ละเครือข่ายก็แจ้งเตือนลูกค้าตัวเองเนาะ ของทรู ของ AIS ของอะไรก็แล้วแต่ ก็สืบเนื่องมาจากที่แผ่นดินไหวที่พม่านั่นแหละท่านผู้ชมครับ การเตือนภัยช้า ทีนี้เมื่อวานก็แป๊บเดียว ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ ก็ เราก็ได้รู้ข่าวสารกันทั่วกันหมด เดี๋ยวผมจะเติมปุ๋ยท่านผู้ชมครับ จะเติมปุ๋ย ก็เป็นปุ๋ยหมักนะ เอาเทใส่ไปก่อน ใส่แล้วก็จะรดน้ำ ไม่ต้องกลัวมันเค็ม มันปุ๋ยเคมีครับท่านผู้ชม ใส่ได้เลย ผมใส่หนึ่งกะละมัง บริเวณพื้นนี้ อ้าว คลิปนี้ไว้แค่นี้ท่านผู้ชม ตัดแต่งคาวตองแล้วก็มาใส่ปุ๋ยเนาะ ทำงานวันนิดละหน่อยท่านผู้ชมครับ แดดมาสายมามันร้อน พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ